สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ดูที่อะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ
น่าจะง่ายอยู่เนี่ย เออ
คือง่ายอยู่เนี่ยคือง่ายอยู่เนี่ย
เออเออ ไม่ใช่ให้เราอ่ะ ฉันใจอยู่ตรงหน้าฉันใจอยู่ตรงหน้า เออตาย ไม่นะผมตาย แต่อย่างไรก็มาเกิดที่นี่ เออ
เจนี่คือเลเวลหนึ่งนะ
อือฮึ
เราเราเรามันกล่าวอะ
เอางี้
ฉันใจอยู่ตรงหน้าฉันใจอยู่ตรงหน้าโอเค เจมายัง
ยัง
แป๊บนึงนะ
เอางี้
พี่เจลองพี่เจลองตายดูดิ
ฮะ
พี่เจลองตายดู
คืออะไรนะ
พี่เจลองตายดูดิ จะว่ามาที่นี่ไหม
เอา
เออ เออมาดิมาดิเออ โอ้ ตายเออ
เออตายได้ตายอยู่ กระโดดว่าโบ
ฉันนี่คือแบบเออ
พี่เจผ่านได้ได้เจ
อ้าวลืมกดกระโดดอีกหนึ่ง
ผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถที่นี้ได้ เออ ไม่นะพี่เจไม่นะไม่นะไม่ไม่
อ้าว ดิฉันลืมกดกระโดดตลอดเลย
เออ เออ อืม
อืม
อ้าว
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งโอ้ยด่านที่สามนาที อุ้ยด่านนี้มีโอ้ รู้ละด่านนี้มีอะไรมันมีภาษาข้างหน้าเรา
อีฉันนี่คือแบบอืม
อย่ามาเดี๋ยวอืม ด่านที่สามโคตรยากพี่เจบอกเลย
อ้าวเกือบได้ละ
เออ เออ มาแล้ว เออ
ก็มาเลยครับมา ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เกมยังไม่จบอีกนั่นเหรอ ก็ได้อยู่ ปึ๊บ เออ ไม่เลยมันยากตรงที่มันมันมีมันบล็อกมันอยู่ใกล้ๆบล็อกสีม่วงอ่ะ มันยากตรงนั้นแหละ โอ้ย
สุดเครื่องไม่น่าค้างเลยอีดอกของชังเย็ด
ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน มาฮึบ ปึ๊บ จึ้ง อ้าว เฮ้ยพี่เจมันมีถึงแค่ด่านที่ห้าว่ะ ได้ก็ดีแล้วโอ้ไม่มากเลยนะ
ไม่หรอ
เออ เอ้ยไม่ดิมันถึงแค่ด่านที่สี่อ่ะ เนี่ยคนสร้างก็น่าจะยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครับบ๊ายบายทุกคน เฮ้พี่เจเกียร์ตาโต
ไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป